ทำสื่ออย่างไรให้ยอดขายเป็นล้าน วันนี้เอขอเผย เจ็ด เทคนิคคีย์แพงในการทำสื่อทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ คลิปวิดีโอ E-Poster เขียนคอนเทนต์ขาย ซึ่งคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสื่อมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นต้องน่าสนใจ ตอนจบต้องน่าจดจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความใน Print Ad ป้ายโฆษณา หรือคลิปวิดีโอ โดยส่วนใหญ่คนจะสนใจเฉพาะตอนเริ่มต้นและตอนจบเท่านั้น ถ้าคุณจับสองจุดนี้ไม่ทัน คุณจะไม่มีวันขายสินค้าได้เลยค่ะสอง ต้องมี keyword บอกความเป็นที่สุดในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เช่น เจ้าเดียว เจ้าแรก เจ้าเก่า หนึ่งในไทย ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ มีเครือข่ายมากที่สุดในประเทศ เป็นที่หนึ่งเรื่องการสต็อก เบอร์หนึ่งเรื่องการ service เป็นต้นค่ะ คุณเจ๋งเรื่องไหนให้งัดมันออกมา หมดยุค มีดีไม่ต้องโชว์แล้วนะคะ สาม ต้องบอกได้ว่าสินค้าคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างไร ลูกค้าจะได้รับอะไรจากสินค้าคุณด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ ก่อนใช้และหลังใช้สินค้าของคุณ นิยมใช้ในสินค้าประเภท ความงาม ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน เครื่องสำอางเป็นต้น หรือจะทำการทดสอบประสิทธิภาพให้เห็นกันจะๆไปเลย เช่น การ test drive เพื่อทดสอบสมรรถภาพของรถ หรือการทดสอบความทนทานของสินค้าก็ต้องมีทุบทำลายกันบ้างละค่ะ สามารถ create และเลือกใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่ได้ผลมากนั่นก็คือ Storytelling เล่าเรื่องให้เป็นเห็นเงินแน่นอนค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้ค่อนข้างยาว เอจะขอเอาไว้ขยายความในคลิปถัดๆไปนะคะ หรือจะนำรีวิวลูกค้ามาเป็นจุดขายเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าที่ยังลังเลสงสัยก็จัดไปนะคะ จะใช้เทคนิคเดียวหรือจะใช้มากกว่าหนึ่งก็แล้วแต่ถนัดเอาเป็นว่าให้งัดหมัดหนักๆมาจัดให้ลูกค้าอยู่หมัดเป็นใช้ได้ค่ะสี่ค่ะ ต้องแก้ข้อสงสัยในใจลูกค้าให้ได้ว่าเขาจะไม่ซื้อของคุณด้วยเหตุผลอะไร ให้สมมุติว่าคุณเป็นลูกค้า คุณจะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสินค้า และคำถามนั้นส่งผลให้ลูกค้าจะไม่ซื้อสินค้าของคุณ แต่ลูกค้าจะไม่ยอมบอกคุณตรงๆ เช่น กลัวแพงไหม กลัวไม่มี service หลังการขายไหม ไม่มีความเชื่อมั่นว่าสินค้าคุณจะแก้ปัญหาได้จริงๆไหม คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจะต้องแก้ให้ขาด บอกให้ชัด โดยผ่านข้อความสั้นๆ ที่ลูกค้าของคุณจะเข้าใจได้เลย โดยไม่ต้องคิดเยอะค่ะห้า ขายความจริงใจเท่านั้น อันนี้คือหัวใจสำคัญ หมดยุคย้อมแมวขายหรือโฆษณาเกินจริงแล้วนะคะ สินค้าต้องดีมีคุณภาพจริงๆเท่านั้น คุณถึงจะยืนเด่นเป็นเจ้าตลาดได้ คุณต้องมีความใส่ใจทั้งสินค้าและการบริการ รวมไปถึงให้ความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะเกิดปัญหาใหญ่เล็ก คุณต้องมี Service Mind พร้อมจะดูแลลูกค้าได้ทุกเมื่อค่ะ หก ข้อความต้องสั้นกระชับเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะ คุณต้องคัดเลือกคำที่สั้น เพื่ออธิบายสรรพคุณของสินค้าเท่านั้นค่ะ เจ็ด ภาพต้องชัดเจน สีสันต้องดึงดูดสายตา และจะให้ดี ภาพที่นำเสนอต้องเป็นภาพในลักษณะพร้อมใช้งาน จะเข้าถึงอารมณ์ลูกค้า หรือต้องเป็นภาพที่ขยายความหมายของคำพูดให้ได้มากที่สุดค่ะสรุป เจ็ด เทคนิคคีย์แพง หนึ่ง เริ่มต้นต้องน่าสนใจ ตอนจบต้องน่าจดจำ สอง มีคีย์สำคัญคือที่สุดในเรื่องสินค้าหรือบริการ สาม สินค้าของคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างไร สี่ แก้ข้อสงสัยในใจลูกค้าว่าทำไมเขาถึงไม่ซื้อสินค้าคุณ ห้า สินค้าและการบริการของคุณต้องดีมีคุณภาพ หก ใช้ข้อความสั้นๆ กระชับได้ใจความ และ เจ็ด สุดท้ายค่ะ ภาพต้องชัดพร้อมใช้งาน ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคคีย์แพงที่เอ๋นำมาฝากกัน ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้เพื่อเพิ่มยอดขายรายได้ แปด หลักของคุณกันนะคะ คำว่าให้เท่ากับได้แล้วพบกันเอ๋ยุภาวรรณค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First และกด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะเอาไปใช้พัฒนาองค์กร พัฒนาสินค้าร้านค้าของคุณ เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างการยอมรับ หรือสร้างยอดขายรายได้ แปด หลักนะคะ